สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเปิดลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้กำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะถึง เก้า เมษายนนี้กำหนดให้เป็นวันลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักรค่ะประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีความประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งที่ตนเองนะคะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนในเขตเลือกตั้งน้อยกว่า เก้าสิบ วันนับจนถึงวันเลือกตั้งนะคะแล้วก็ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ยังมีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีถิ่นอยู่นอกราชอาณาจักรอยากจะลงคะแนนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะคะสามารถยื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งได้นะคะหรือว่าจะเลือกลงในเขตเลือกตั้งก็ได้รวมไปถึงนอกราชอาณาจักรด้วยค่ะได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง เก้า เมษายนนี้ค่ะ
ค่ะโดยการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะก็สามารถดำเนินการได้ค่ะโดยยื่นคำขอด้วยตนเองต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นหรือว่ายื่นคำขอต่อเอกอัครราชทูตหรือผู้ที่เอกอัครราชทูตมอบหมายค่ะอีกทั้งสามารถยื่นได้ทางคำขอทางไปรษณีย์ค่ะจากหน้าซองถึงนายอำเภอขออภัยค่ะนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นโดยถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญรวมถึงยื่นคำขอทางอินเทอร์เน็ตทางดิจิทัลค่ะผ่านแอปพลิเคชันของกรมการปกครองแล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote ก็สามารถลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะโดยไม่ต้องนำเอกสารหรือว่าหลักฐานประกอบการลงทะเบียนค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องของวิธีลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์นะคะอย่างที่พี่สุบอกไปก็คือลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาจนถึง เก้า เมษายนค่ะสิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียมนะคะนั่นก็คือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะก็เข้าสู่ระบบค่ะกรอกข้อมูลต่างๆอันดับแรกนะคะต้องไปโหลดก่อนนะคะแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Smart Vote นะคะ ใช้ไม่ว่าจะเป็น App Store นะคะหรือว่า Play Store นะคะพิมพ์แล้วก็โหลดมาได้เลยนะคะ Smart Vote จากนั้นนะคะกดเข้าไปนะคะก็เข้าสู่ระบบแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะโดยเฉพาะเลขประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็รวมไปถึงเลขรหัสประจำบ้าน สิบเอ็ด หลักนะคะสถานที่ที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนะคะจากนั้นให้เลือกรายการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ส่วนผู้ที่เคยลงทะเบียนมาแล้วนะคะ ถ้าจะประสงค์ขอเปลี่ยนแปลงสถานที่ลงคะแนนนะคะ ให้ระบุสถานที่ที่ประสงค์จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ ถ้าประสงค์จะขอยกเลิกการลงทะเบียน ก็ให้ไปเลือกรายการขอยกเลิกการลงทะเบียน แล้วก็กดบันทึกข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้าการยืนยันการบันทึกข้อมูล ตรวจสอบให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อการยืนยันลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ ระบบจะแสดงแบบตอบรับนะคะ ซึ่งนี้สำคัญมาก เป็นแบบตอบรับที่จะใช้เป็นหลักฐานประกอบการลงทะเบียนเพื่อเก็บไว้นะคะ ในวันที่เราจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า นั่นก็คือวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ อันนี้จำแยกกันนะ
ค่ะ
ลงเลือกตั้งจริงๆวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ แต่ว่า เลือกตั้งล่วงหน้าคือวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่อยู่นอกเขตอย่างเช่นคนที่มาทำงานนะคะ อยู่ที่อาจจะมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
มาอยู่ขอนแก่นหรือว่าไปอยู่กรุงเทพแล้วแต่ว่าชื่อตัวเองอยู่ที่บ้านอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่อีสานก็สามารถที่จะเลือกแบบนอกเขตได้